เนื่องจากว่ามีคนถามมาเยอะเลยนะครับว่าหลังจากที่เขาหายจากโควิดแล้วปรากฏว่าผมร่วงอย่างมากเลยเนี่ย ถามว่าเกิดจากอะไรและจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตาม Beauty Talk Channel ด้วยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ การรักษาผมร่วงหลังจากหายจากโควิดครับก่อนจะพูดถึงเรื่องของสาเหตุของผมร่วงจากโควิด จะขอพูดถึงวงจรของเส้นผมก่อนนะครับปกติแล้ววงจรของเส้นผมเราเนี่ยจะมีด้วยกัน3ระยะ ระยะที่1เรียกว่า anagen anagen เป็นระยะที่ผมกำลังเติบโตนะครับเริ่มจากรากขนแล้วก็งอกขึ้นเส้นผมขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้คือระยะ anagen ซึ่งกินระยะเวลาประมาณ3ปีครับระยะที่2หรือระยะ catagen ระยะนี้จะเป็นระยะที่กำลังรากขนเนี่ยกำลังจะเริ่มเสื่อมลง ระยะนี้ใช้เวลาประมาณ3สัปดาห์ครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่3ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายซึ่ง เป็นระยะที่เหมือนกับต้นไม้ที่กำลังตายยืนต้นกำลังที่จะเตรียมผลัดออกไป ซึ่งระยะนี้ใช้เวลาประมาณ3เดือน วงจรของเส้นผมของคนเราเนี่ยจะผ่านจากระยะที่1ไปเป็น2เป็น3พอเป็น3เสร็จมันก็จะร่วงและหลังจากนั้นก็จะกลับมาเติบโตใหม่ก็คือเข้าสู่วงจรระยะที่1ใหม่ซึ่งมันก็จะวนเวียนไปแบบนี้นะครับอันนี้คือวงจรของเส้นผมทุกเส้นรวมทั้งขนของร่างกายเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนั้นจะเห็นว่าผมเราเนี่ยถ้าระยะที่1คือระยะที่ผมกำลังเติบโตเนี่ย ยาวมากแค่ไหน ผมก็จะหนาขึ้น และดูยาวมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดระยะที่1อายุสั้น ผมคนนั้นก็จะเส้นบางเส้นเล็กและเส้นไม่ยาวเพราะระยะเวลาในการเติบโตจะไม่ทันถึง3ปีและก็ร่วงอันนี้เป็นภาวะปกติที่ต้องให้เข้าใจก่อนนะครับ และมาถึงเรื่องของคนที่ติดเชื้อโควิด เวลาที่เราติดเชื้อโควิด ร่างกายเกิดอาการป่วยหนักครับ แต่ไม่เพียงแค่โควิดเท่านั้นนะครับรวมถึงอาการป่วยจากอื่นๆที่มีอาการป่วยอย่างหนักเนี่ย เส้นผมของคนเราอะครับมันจะเกิดภาวะช็อกครับคือแทนที่ผมบางเส้นจะต้องใช้เวลาถึง3ปีและจะเข้าสู่ระยะที่2และเข้าสู่ระยะที่3แต่พอมันช็อกมันเปลี่ยนไปเป็นระยะที่3อย่างรวดเร็วเลยซึ่งจำนวนเส้นผมบนหัวเราเนี่ยโดยทั่วไปจะมีประมาณ 100,000 เส้น อาจจะเข้าสู่วงจรเข้าสู่ระยะที่3อย่างรวดเร็วเลยประมาณ 50,000 เส้น 60,000 เส้น 70,000 เส้นแล้วแต่ความรุนแรง ดังนั้นพอหลังจากที่เราหายจากโควิดปุ๊บนะครับภาวะนี้มันเกิดขึ้นแล้วและผมก็ต้องเกิดอาการร่วงอีกถัดมาคือประมาณ 1-3 เดือน นะครับดังนั้นสรุปว่าเหตุผลที่1ที่เราผมร่วงหลังจากหายจากโควิดก็คือ ผมเกิดภาวะช็อกครับแล้วเปลี่ยนไปสู่ระยะที่ 3 อย่างรวดเร็วระยะที่ 3 คือมันก็จะร่วงแล้วนะครับดังนั้นผมเราจึงร่วงอย่างเยอะนะครับด้วยสาเหตุที่1ครับนะครับก็คือสาเหตุเหมือนภาวะลองโควิด ที่เราเคยคุยกันนะครับใครสงสัยว่าลองโควิดคืออะไรลองดูลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวจะลงเอาไว้ให้นะครับลองโควิดพูดคร่าวๆนะครับก็คือภาวะที่เราเจ็บป่วยโดยที่หลังจากหายจากโควิดแล้วอาการเจ็บป่วยนั้นไม่หายเนื่องจากว่าร่างกายเราเกิดการอักเสบเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการอักเสบจากโควิดเองหรืออักเสบที่เกิดจากภูมิร่างกายเราเนี่ยที่มันล้นเกินและไปทำลายตัวเองและรากเส้นผมก็เป็นหนึ่งในจุดที่โดนทำลายจากการอักเสบอันนั้นทำให้ผมเราเกิดอาการหลุดร่วงตามมานะครับอันนี้คือสาเหตุที่2ครับสาเหตุที่3นะครับก็คือเนื่องจากว่าภาวะโควิด ทำให้เราเกิดภาวะความเครียดแน่นอนเครียดจากความเจ็บป่วยนะครับและบางคนอาจจะไม่ได้เครียดจากสาเหตุความเจ็บป่วยเท่านั้นบางคนอาจจะเครียดจากญาติพี่น้องเครียดจากภาวะเศรษฐกิจต่างๆที่จะตามมาดังนั้น คนเราเมื่อเครียดแล้วเนี่ยผมเราก็จะเกิดการช็อกเหมือนกันนะครับแล้วเกิดอาการหลุดร่วงเช่นกันนะครับดังนั้นสาเหตุที่3คือเกิดจากภาวะความเครียดครับสาเหตุที่4นะครับที่เราอาจจะเกิดอาการผมร่วงหลังจากหายจากโควิดก็คือตอนช่วงที่เราติดโควิด อาการเจ็บป่วยที่รุนแรงนั้นทำให้เราอาจจะกินอาหารไม่ได้ อาจจะขาดสารอาหารและเมื่อเราขาดสารอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กหรือพวกเกลือแร่วิตามินต่างๆรวมทั้งโปรตีนพวกนี้ส่งผลนะครับกับการเจริญเติบโตของเส้นผมดังนั้นเมื่อเราขาดอาหารเหล่านี้ก็ทำให้เกิดอาการผมหลุดร่วงได้นะครับอันที่4ก็คือการขาดสารอาหารครับต่อไปนะครับจะพูดถึงการรักษาคนที่ผมร่วงเนื่องจากการติดเชื้อโควิดและหายแล้วนะครับ ข้อที่1นะครับเนื่องจากแน่นอนนะครับสาเหตุความเครียดเป็นส่วนหนึ่งดังนั้นเราจะต้องลดความเครียดนะครับโดยการอาจจะต้องทำใจให้สงบลดเรื่องของความเครียดนั่งสมาธิต่างๆอาจจะช่วยได้ครับข้อที่2นะครับควรจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอให้ร่างกายเราฟื้นตัวฟื้นฟูอาการเส้นผมร่วงก็จะดีขึ้นและอาจจะกระตุ้นให้เกิดผมงอกใหม่ด้วยนะครับดังนั้นควรจะนอนหลับให้เพียงพอถ้าเกิดใครมีปัญหาการนอนที่เกิดจากภาวะลองโควิดนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับได้ด้วยนะครับก็อาจจะต้องใช้วิธีช่วยเช่นการออกกำลังกายนะครับเริ่มจากเบาๆก่อนนะครับนอกจากนี้นะครับก็อาจจะมีอาหารเสริมบางตัวอย่างเช่นเมลาโทนินก็อาจจะทำให้เราหลับสบายได้มากขึ้นครับข้อที่3นะครับเนื่องจากว่าสาเหตุอันนึงเนี่ยครับเกิดจากการอักเสบของร่างกายนะครับเราอาจจะลดการอักเสบของร่างกายได้โดยสารอาหารหรือว่าอาหารเสริมบางตัว ยกตัวอย่างเช่น Fish Oil นะครับหรือน้ำมันปลานะครับซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ลดกระบวนการอักเสบในร่างกายนะครับแนะนำว่าให้ทาน Fish Oil โดยที่มีมิลลิกรัมของสารตัว EPA และ DHA รวมกันอย่างน้อยวันละ 500 มิลลิกรัมขึ้นไปครับ ข้อที่4นะครับธาตุเหล็กมีความสำคัญมากนะครับต่อการเจริญเติบโตของเส้นผมและหลายคนที่ขาดธาตุเหล็กทำให้ผมร่วงอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับดังนั้นแนะนำว่า ถ้าเรามีอาการผมร่วงอย่างน้อยนะควรจะไปตรวจดูนะครับว่าร่างกายเราขาดธาตุเหล็กหรือเปล่านะครับบางทีการตรวจร่างกายเช่นภาวะซีดอาจจะพอบอกได้นะครับหรือบางคนอาจจะต้องเจาะเลือดเพื่อตรวจนะครับและถ้าเกิดพบว่ามีภาวะขาดธาตุเหล็กนะครับแนะนำว่าต้องทานอาหารเสริมเป็นตัวธาตุเหล็กเสริมครับข้อที่5นะครับอาหารเสริมบางตัวที่อาจจะช่วยเรื่องผมนะครับเช่นนะครับแนะนำทานพวกมัลติวิตามินนะครับ สังกะสีหรือว่าตัวซิงค์โดยสังกะสีหรือตัวซิงค์แนะนำทานอย่างน้อยวันละ15มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับ ข้ออีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำว่าควรจะทานในภาวะผมร่วงคือวิตามิน D3 นะครับวิตามิน D3 แนะนำว่าทานอย่างน้อยวันละ 1,000 International Unit ต่อวันขึ้นไปนะครับอาหารเสริมตัวที่4นะครับแนะนำตัวไบโอตินนะครับก็ควรจะทานเป็นประจำทุกวันในคนที่มีอาการผมร่วงครับ ข้อที่6นะครับแนะนำว่าควรจะทานอาหารให้ครบหมู่นะครับเพื่อจะได้มีสารอาหารให้พอเพียงนะครับเช่นพวกกลุ่มพวกโปรตีนเราจะได้โปรตีนจากไหนเช่นในไข่เป็นต้นนะครับนอกจากนี้พวกกลุ่มเกลือแร่วิตามินก็คือพวกผักผลไม้ควรจะทานในปริมาณที่พอสมควรนะครับเพื่อให้สารอาหารพอเพียงที่จะช่วยลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมและสร้างเสริมเส้นผมให้งอกเงางามมากยิ่งขึ้นครับเชื่อว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดนะครับและก็หายจากโควิดแล้วแล้วมีอาการผมร่วงนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะครับฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตาม Beauty Talk Channel ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปดีๆในคราวหน้าครับ